สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลพลอยแสงนะครับ นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช ชั้นปีที่ 3 สาขาศิลปศึกษาครับ
ค่ะสำหรับนิยามคำว่าคุณลักษณะครูศิลปะที่ดีหรือครูศิลปะในดวงใจในมุมมองของพี่เป็นอย่างไรคะ
ในมุมมองของผมนะครับ ผมมองว่าครูศิลปะเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือจรรยาบรรณของความเป็นครูเนี่ยต้องมีแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าแค่ครูศิลปะ แต่ต้องเป็นครูทุกวิชาอันนี้ต้องมี แต่ว่า ในความสำคัญของครูศิลปะเนี่ยมันจะพิเศษกว่า ครูอื่นๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าวิชาของศิลปะเนี่ยจะเน้นไปทางปฏิบัติมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้ความเข้าใจทักษะฝีมือทางด้านศิลปะเนี่ยต้องมีมากพอที่จะนำความรู้หรือองค์ประกอบความรู้ตรงนั้นเนี่ยไปให้เด็กได้มากที่สุดนะครับ ซึ่งความพิเศษของวิชาศิลปะอย่างหนึ่งนะครับก็คือมันเป็นวิชาที่ไม่ได้สำคัญมาก หรือว่าเด็กนักเรียนเนี่ยมองว่ามันเป็นวิชาที่ เด็กไม่ต้องเครียดหรือไม่ต้องซีเรียสกับวิชานี้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า มันเป็นวิชาที่ไม่ใช่เป็นวิชาหลัก แต่มันก็จะมีเด็กที่มีความสนใจ มากน้อยแตกต่างกันไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเป็นครูศิลปะเนี่ยจะต้องมีวิธีที่สอนให้เด็กนักเรียนเนี่ยมีความรู้สึกว่าอยากเรียน หรือว่ามีความสุขกับวิชานี้ให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็อีกอย่างเนี่ยคนเป็นครูเนี่ยต้องให้ความสำคัญกับเด็กนักเรียนเท่าๆกันนะครับ เพราะว่าในรายวิชาของศิลปะเนี่ยจะมีเด็กที่ฝีมือหรือทักษะทางด้านศิลปะเนี่ยดีมาก หรือเป็นคนที่มีความสามารถทางด้านนี้กับคนที่วาดรูปไม่ได้วาดรูปไม่เก่งหรือไม่มั่นใจในตัวเองในวิชาหรือสิ่งในการวาดรูปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ครูเนี่ยจะต้องให้ความสำคัญกับเด็กทั้งสองกลุ่มเนี่ยเท่ากันไม่ใช่แค่แบ่งไปทางใดทางหนึ่งมากกว่า หรือทางใดทางหนึ่งน้อยกว่านะครับ ต้องให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความรู้ที่มากพอสำหรับเด็กทั้งสองกลุ่มเนี่ยเท่าๆกันครับ
ค่ะ